ก็เป็นยังไงวะ ไป หาไม้ไม้จิ้มจิ้มถูไก่ แล้วก็แบบว่า จะมา แต่เราไม่ เราใช้ไฟไม่ได้แล้วดูแดดบ้านเรา แดดบ้านเราคือไม่มี ไม่มีแดดแดดไม่มี คือแดดบ้านเราไม่มีสักหยดหนึ่ง ไม่มีเลยแดดบ้านเรา เลยมีแต่ มีแต่น้ำมันจะได้ปะ เฮ้ย บอนเซอร์นี่ปิดน้ำก่อน เปิดน้ำทิ้ง เดี๋ยวเรามาลองทำกัน ดูดูด้วยนะดูกล้องด้วยนะ แม่ขอไม้ ปลาทาโร่ไม่ใช่ปลาหมึกทาโร่ ยัง โอ้ย ทุกคนเราขอเอาไปแช่ตู้เย็นเลย คือแบบ เราไปรอตอนเย็นนะคะ